ขยันขยัน อันนี้แม่ใหญ่ปลูกเองเบิดเลยนะคะ
ต้นบักเขือ
บักเขือเคีย บักพริก
ตะไคร้
ตะไคร้ กะเพรา
บักเขือ มะเขือธรรมดา
มะเขือธรรมดา เว้ย พริกคือน่าฮักแท้
ได้ซื้อกิน
เป็นอ้วนๆ
แบบพอเพียง
น่ายัก น่ายัก มีมะเขือนำบ่ มะเขืออะหยังก่อ มะเขือเอาไปซุปก่อ หนูก็บ่ฮู้ เออ ตะหุ่ง บักตะไคร้มีเบิด
พริกหอม
บ่ต้องไปใดเลย เข้าสวนก็ได้กินเลย
หอม
นั่น
ตู้ไว้แม่รักเลย
โอ้
มีเบิด
เพิ่นฮักต้นไม้เพิ่นหลายหลาย ไปหม่องใดก็กลับไปรดน้ำ กลับไปรดน้ำก่อน <laughs> ความสุขเพิ่น เออ ความสุขเพิ่น <laughs> บักอึ บักอึก็เป็นหน่วยแล้ว